สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่บทวิเคราะห์ฟุตบอลประจำวันเสาร์ที่ ยี่สิบหก มิถุนายนนะครับ ศึกยูโร สองพันยี่สิบ รอบ สิบหก ทีมสุดท้าย เวลส์พบเดนมาร์กเริ่มเตะกันเวลา ห้าทุ่มตรงที่สนามโยฮันคราฟอารีนาในเมืองอัมสเตอร์ดัมประเทศเนเธอร์แลนด์ ทัพมังกรแดงของร็อบเพจ ทำผลงานได้อย่างสุดยอดนะครับ เข้ารอบน็อกเอาท์ในฐานะทีมอันดับสองของกลุ่ม A ผลงานชนะหนึ่งเสมอหนึ่งและแพ้หนึ่งเกม เก็บไปสี่คะแนน โดยประเดิมนัดแรกยูโร สองพันยี่สิบ หนนี้ด้วยการเสมอกับสวิตเซอร์แลนด์หนึ่งประตูต่อหนึ่ง จากนั้นเอาชนะตุรกีได้สองประตูต่อศูนย์เป็นเกมที่พวกเขาเล่นได้อย่างยอดเยี่ยม แมตช์สุดท้ายของรอบแบ่งกลุ่มแพ้อิตาลีศูนย์ต่อหนึ่ง ภาพรวมถือว่าเป็นทีมที่มีความมุ่งมั่นสูงจริงๆ ทีมเวิร์กใช้ได้นะครับ ที่สำคัญคืออาวุธหลักคือเกมโต้กลับอันตรายสุดๆ โดยเฉพาะแกเรตเบลที่ถูกจับมาเป็นเพลย์เมคเกอร์ทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมโดยมีคู่ขาอย่างอารอน แรมซี่ เป็นคนที่เข้าขารู้ใจกันอย่างยิ่งนะครับในทีม นอกจากนี้ยังมีแดเนียลเจมส์ เป็นตัวความเร็วสูงป่วนริมเส้นฝั่งซ้ายได้ดีอีกด้วยนะครับ ส่งผลให้ทีมใดก็ตามจะประมาทเวลส์ไม่ได้อย่างเด็ดขาด โดยเฉพาะจังหวะโต้กลับ อย่างไรก็ตามครับวันนี้จะไม่มีเอธานอัมปาดูหมดสิทธิ์ลงสนาม เนื่องจากโทษแบนจากการโดนใบแดงในเกมล่าสุด วันนี้คาดว่าจะเป็นระบบการเล่น สี่ ห้า หนึ่ง นะครับ จะมีการปรับหมากเล็กน้อย ดานิเอลวอร์ดเฝ้าเสา เมเฟม โจโรดอน เบนเดวิส คอนเนอร์โรเบิร์ตส์ เป็นสี่กองหลัง ตัดเกมสามคนครับมีอารอนแรมซี่ โจอัลเลน และโจโมเรล ทางแกเรตเบลไปเป็นปีกซ้าย ปีกขวาแดเนียลเจมส์นะครับ ทริฟเฟอร์มัวจะเป็นกองหน้าตัวเป้า คาดว่าจะมีการสับหลอกฝั่งเดนมาร์กพอสมควรครับสำหรับการจัดทัพของร็อบเพจ ไปดูฝั่งคู่แข่งครับทัพโคนม ผ่านเข้าสู่รอบน็อกเอาท์หนนี้ จากการเป็นทีมอันดับสองของกลุ่ม B ผลงานชนะหนึ่งแพ้สอง เอาเข้าจริงแล้วลุ้นกันใจหายใจคว่ำเลยนะครับ ต้องลุ้นกันยันนัดสุดท้าย เดนมาร์กประเดิมเกมแรกในยูโรหนนี้ด้วยการแพ้ฟินแลนด์นะครับศูนย์ต่อหนึ่ง ส่วนเกมที่สองพลาดท่าแพ้เบลเยียมไปหนึ่งต่อสอง ซึ่งเป็นเกมที่เล่นได้ดีมากๆนะครับ อย่างไรก็ตามครับแมตช์สุดท้ายชี้เป็นชี้ตาย พวกเขารวบรวมหัวจิตหัวใจระเบิดฟอร์มถล่มรัสเซียไปแบบสะใจแฟนบอลที่ปาร์คเคนสเตเดียม สี่หมื่น คนนะครับ โดยสกอร์ สี่ ประตูต่อหนึ่ง ก็เรียกความมั่นใจกลับมาได้มากพอสมควรเลยทีเดียวนะครับ ภายใต้การคุมทีมของแคสเปอร์ยูมัน ระบบการเล่นวันนี้จะเป็น สาม สี่ สอง หนึ่ง แคสเปอร์ชไมเคิลเฝ้าเสานะครับ ยานิกเวสเตอร์การ์ด ซิมงเคีย อันเดสคิสเตนเซนเป็นสามเซนเตอร์แบ็ก แมเล่กับแดเนียลวาสเป็นวิงแบ็ก ปีแอร์เอมิลฮอยเบิร์ก โทมัสเดลานีตัดเกม มาร์ตินเบดเวต ดัมสการ์ด และยูซุปโพเซน ล่าตะข่ายเป็นสามประสานในแนวรุก เอเชียนแฮนดิแคปออกราคาให้เดนมาร์กเป็นต่ออยู่ที่ครึ่งลูก นี่เป็นการเจอกันหนแรกนะครับในรอบสามปี หลังจากดวลกันมาในศึกยูฟ่าเนชั่นส์ลีกเมื่อปี สองพันสิบแปด ปรากฏว่าเดนมาร์กทุบทั้งสองเกมเลยนะครับ ส่วนผลงานในช่วงที่ผ่านมาถึงแม้ว่ารอบแบ่งกลุ่มเดนมาร์กจะดูกระท่อนกระแท่นแต่พวกเขาเล่นดีทุกเกมนะครับ ดูได้จากค่า expected goal นะครับหรือค่า เอ็กซ์ จี ซึ่งสูงเป็นอันดับสองของศึกยูโรหนนี้เลยทีเดียว บ่งบอกถึงความเป็นทีมที่มีคุณภาพในเกมรุกสูงสร้างโอกาสทำประตูได้เก่งและเปลี่ยนเป็นสกอร์ได้ค่อนข้างดีเลยนะครับ พวกเขามีเกม pressing ที่ดุดันอีกด้วยประกอบกับสปิริตในทีมเนี่ยสูงจริงๆนับตั้งแต่เหตุการณ์ของ ทางด้านของคริสเตียนอีริกเซนนะครับที่หมดสติในสนามไปหลังจากนั้นพวกเขาก็ดูเหมือนจะมีแรงฮึดเป็นพิเศษในขณะที่เวลส์ซึ่งคาดว่าจะมาเน้นเกม รับแล้วรอโต้กลับตามสไตล์ถนัดของพวกเขาแต่ดูแล้วไม่ง่ายเลยนะครับด้วยคุณภาพตัวผู้เล่นเดนมาร์กเนี่ยดูสมดุลกว่า ทั้งรุกและรับโอกาสที่เวลส์จะโดนไล่กดอยู่ฝั่งเดียวเนี่ยเป็นไปได้สูง ราคามาครึ่งลูกแนะนำให้ต่อไปที่เดนมาร์กได้เลย ระดับความมั่นใจ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่เด็ดเหนือเซียนสนับสนุนโดย SBOTOP ศึกยูโร สองพันยี่สิบ เป็นเกมในรอบน็อกเอาท์ สิบหก ทีมสุดท้าย ทีมชาติอิตาลีพบออสเตรียฟาดแข่งกันที่สนามเวมบลีย์ในกรุงลอนดอนประเทศอังกฤษ จะหวดกันเวลาตีสองตรงนะครับ อิตาลีถือว่าเล่นได้สมราคาทีมเต็งแชมป์ยูโรหนนี้นะครับ รอบแบ่งกลุ่มเนี่ยไล่ยิงคู่แข่งแบบไม่เสียเลยแม้แต่ประตูเดียวพวกเขาชนะคู่แข่งสามเกมรวด ประเดิมด้วยการถล่มตุรกีนะครับสามต่อศูนย์ ส่วนแมตช์ที่สองก็ถล่มสวิตเซอร์แลนด์ไปอีกสามต่อศูนย์เหมือนเดิม และแมตช์ส่งท้ายนะครับมีการปรับเปลี่ยนผู้เล่นแทบจะยกทีมเลยนะครับก็เชือดเวลได้อีกหนึ่งประตูต่อศูนย์ ถึงตรงนี้ก็ไม่เสียประตูให้กับใครมาสิบเอ็ดเกมติดต่อกันเข้าไปแล้วครับ ภายใต้การคุมทีมของโรเบโตมันชินีเนี่ยถือว่าเกมรับสุดๆนะครับเหนียวแน่นจริงๆขณะที่เกมรุกก็ไม่เป็นสองรองใคร สภาพทีมมีปัญหาหนึ่งตำแหน่งแล้วครับเซนเตอร์แบ็กตัวเก๋าอย่างจอร์โจเคียลินี่ไม่ฟิต เช่นเดียวกับอเลสซานโดฟลอเรนซีนะฮะในตำแหน่งแบ็ก ส่วนที่เหลือไม่มีปัญหาวันนี้พร้อมลงสนามกันครบถ้วนเลยนะครับในระบบการเล่น สี่ สาม สาม บรรดาตัวหลักจะกลับมาเป็นตัวจริงนะครับจานลุยจิดอนนารุม่าเฝ้าเสา เลโอนาร์โดโบนุชชีบาสโตนีสปินาโซล่าและดิลอเรนโซจะเป็นสี่กองหลังตรงกลางมีมาโกเวรัตติจอร์จินโยและนิโคโลบาเลล่า สามแนวรุกครับประกอบไปด้วยลอเรนโซอินซินเย่ โดมินิโกเบราดีและชิโร่อิโมบิเล่ที่กำลังเข้าฝักนะครับ ไปดูทางฝั่งคู่แข่ง ออสเตรีย ผ่านเข้าสู่รอบน็อกเอาท์หนนี้ด้วยการคว้าอันดับสองของกลุ่มนะครับ มีหกคะแนนจากสามเกมประเดิมนัดแรกเนี่ยถล่มนอร์ทมาซิโดเนียสามต่อหนึ่ง ส่วนเกมที่สองสู้เนเธอร์แลนด์ไม่ไหวแล้วครับแพ้ไปศูนย์ต่อสอง แมตช์สุดท้ายนะครับของรอบแบ่งกลุ่มพวกเขาเชือดยูเครนไปหนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับ ภายใต้การคุมทีมของฟรังโกโฟดาวันนี้จะมาในระบบการเล่น สี่ ส สาม หนึ่ง แบ็กแมนเฝ้าเสานะครับแนวรับมีฮินเตอร์เดเกอร์ ดราโกวิช ไลเนอร์ และอูเมอร์ ฟอเรนกิลิช และ ทางด้านของสเตฟานอิลซันเคอร์ตัดเกมนะครับ มาเซลซาบิเซอร์จะเป็นเพลย์เมเกอร์ขนาบข้างโดยดาวิดอาราบาและชลาเกอร์ หน้าเป้าเป็นมาโกอานาโตวิช เอเชียนแฮนดิแคปออกราคาให้อิตาลีเป็นต่อหนึ่งลูก อิตาลีของโรเบโตมันชินีปรับทีม แปด ตำแหน่งในแมตช์สุดท้ายของรอบแบ่งกลุ่มนะครับ วันนี้กลับมาใส่ชุดใหญ่ลงสนามด้วยความสดที่ต้องบอกว่าเกินร้อยนะครับ ถึงตรงนี้ความมั่นใจของนักเตะเนี่ยทะลุร้อยไปแล้วเหมือนกัน จากการชนะมา สิบเอ็ด นัดรวดนะครับ และไม่เสียประตูเลยแม้แต่ลูกเดียว คุณภาพของอิตาลีเนี่ยอยู่ที่ความเข้าใจในเรื่องแท็กติกของนักเตะนะครับ ซึ่งนักเตะแต่ละคนก็มีฝีเท้าและทักษะที่ดีเลิศอยู่แล้ว เจอกับออสเตรียที่เก็บคลีนชีทได้แค่ สอง จาก หก นัดหลังสุดเนี่ย ดูแล้วลำบากเลยครับสำหรับคู่แข่งอย่างออสเตรียในการจะต้านอิตาลีเอาไว้ได้ ประกอบกับออสเตรียเองก็เล่นด้วยความไม่ค่อยมั่นใจสักเท่าไหร่นะครับตลอด สาม เกมที่ผ่านมา พวกเขาชนะทีมพิกัดต่ำกว่าอย่างนอร์ทมาซิโดเนียนะครับและเชือดยูเครน ส่วนแมตช์ที่เจอกับฮอลแลนด์ก็เห็นได้ชัดว่าสู้ไม่ได้ แต่ยังโชคดีนะครับได้ลูกนิ่งมาช่วยไว้แพ้ไปแค่ สองต่อสาม โอกาสที่จะยันอิตาลีใน เก้าสิบ นาทีเป็นไปได้ยากจริงๆครับ ขึ้นอยู่กับว่าจะแพ้กี่ประตูเท่านั้นเอง ราคาหนึ่งลูกยังไงก็ต้องต่ออิตาลี ระดับความมั่นใจ แปดสิบเปอร์เซ็นต์